ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail มือถือ Samsung Android 7 กัน ตัวนี้ที่ทำให้ดูเป็น Samsung J7 Pro นะครับ แต่การทำงานจะเหมือนกันหมดนะ สำหรับที่เป็นมือถือ Android 7 นะครับ สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนใช้ Android 8 ขึ้นไปดูอีกคลิปหนึ่งใต้คลิปนี้นะครับ ดูเป็นแนวทางได้ ขั้นแรกเลยตัวนี้จะทำการ เช็คให้ดูก่อนนะครับ ว่าเวลาล้างเครื่องแล้วติด Gmail มันจะมีอาการยังไงนะครับ ก็คือมันไม่สามารถเซตค่าได้ วิธีการเราจะทำการเข้าด้วยการเข้าโหมดคนพิการนะครับ กดปุ่มกลาง 3 ครั้งว่าตัว L แล้วกดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดตามนี้เลยนะครับ เนี่ย Help and Feedback นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ในการใช้โหมดคนพิการถ้าเลื่อนใช้ 2 นิ้วนะครับ ถ้าจะเข้าตรงไหนต้องดับเบิลคลิก โอเค พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราแตะตรงนี้ นะครับ ถ้าเร็วกดหยุดแล้วทำตามทีละจุดนะครับ ทีนี้เราจะออกจากโหมดคนพิการก็กดปุ่มกลาง 3 ครั้งเหมือนเดิม นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเรากดเล่น YouTube เนี่ย มันจะขึ้นแชร์ให้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ กดตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ ถ้าลูกศรตัวนี้ไม่ไปกดรูปนาฬิกาแทนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ไม่ไป ปกติเรากดปุ๊บมันจะไปเลยนะ ตัวนี้ไม่ไปเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวลองใหม่ทีนี้ ไม่ได้จริงๆลองสลับนะครับ เดี๋ยวลองสลับ เนี่ยครับสลับมาใช้โหมดนาฬิกาแทน พอกดปุ่มนั้นปุ๊บก็จะเด้งเข้าสู่หน้าเบราว์เซอร์แบบนี้ นะครับ ถ้าเข้าเบราว์เซอร์แบบนี้ได้นี่ถือว่าง่ายแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์เว็บนะครับที่มีชื่อว่า FRP Tool นะครับ ถ้า Android 8 ขึ้นไปเนี่ย เราสามารถไปตั้งค่าปักหมุดหน้าต่างเพื่อตั้งรหัสได้นะครับ แต่ว่า Android 7 นี่ทำไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปมาช่วยนะครับ แล้วไปเปิดปิดการตั้งค่าของตัวแอปด้วยในตั้งค่านะ จะยากกว่ารุ่นอื่นนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ในเว็บ FRP Tool เนี่ยนะครับ FRP Bypass เนี่ย ให้เราทำการกดที่ Samsung Setting นะครับ ตัวนี้เข้าไปเพื่อไปเช็คก่อนว่ามือถือเราเนี่ยมัน Android 7 จริงไหมนะครับ ถ้า Android 7 เนี่ยเข้ามาปุ๊บก็ไปดูที่คำว่า ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เป็น Android 7 ใช่ไหม นะครับ ถ้า Android 7 นี่ลงแอป แล้วไปใส่เมลใหม่ไม่ได้เลยนะครับ ต้องใช้วิธีเปิดปิดระบบในตั้งค่านะครับ กดเข้าที่ Lock Screen Security นะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเนี่ย Other Security Setting เนี่ยก็คือการระบบความปลอดภัยทั้งหมดนั่นเองถ้าเป็นภาษาไทย จากนั้นลองเปิดปักหมุดหน้าต่างดูครับ ถ้าเป็น Android 8 เนี่ยเปิดตรงนี้แล้วตั้งรหัสจะได้เลยนะ เอาลองดูนะครับ เผื่อบางท่านไม่รู้ไม่มั่นใจว่ามันได้ไหมผมจะลองตั้ง ถามว่ามันตั้งได้ไหมมันจะตั้งได้นะครับลองตั้งดูนะครับ เราจะตั้งรหัสเพื่อทำการกดข้ามเหมือน Android 8 เลย ลองดูครับว่าจะติดไหม กดถัดไปครับ หลังจากตั้งเสร็จเนาะทีนี้ลองรีสตาร์ทดูครับ ดูว่าจะได้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่วิธีนี้จะได้สำหรับ Android 8 ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า 8 ไม่ได้นะครับ แต่ถามว่ามันตั้งรหัสที่ปักหมุดหน้าต่างมันตั้งได้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทีนี้ถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการแก้ทีนี้สำหรับ Android ที่เป็น Android 7 นะครับ เราจะไปทำการปลดยังไงทีนี้นะครับ มันจะยุ่งยากกว่ารุ่นอื่นนะถ้า Android 7 เนี่ยนะครับ โอเค พอเราตั้งปักหมุดหน้าต่างปุ๊บเปิดขึ้นมาให้ใส่รหัสแบบนี้ ทีนี้ลองเซตค่าครับ ลองเซตค่าเครื่อง เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ เลือกทั้งหมดกดถัดไป ตอนนี้รอให้มือถือมันเช็คระบบนะครับ รอให้มันเช็คระบบ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วดูคลิปให้จบนะครับ ถ้าท่านดูไม่จบนี่ท่านทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า Android 7 นี่ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ยากสุดละนะครับสำหรับในการแก้ปัญหา นะครับ เนี่ยครับ พอเราเช็คปุ๊บ มันจะให้เราใส่รหัสที่เราตั้งปักหมุดหน้าต่างใช่ไหม นะครับ ปกติถ้า Android 8 ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีคำว่าข้ามโผล่ขึ้นมา แต่ตอนนี้ไม่โผล่เห็นไหม นะครับ ดังนั้นถ้าต่ำกว่า 8.1 หรือ 8.0 เนี่ยจะไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าไม่ได้ทำยังไง ให้เรากลับไปที่เบราว์เซอร์ใหม่นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดแอป มาช่วยในการเข้าไปที่ ระบบอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่เดิมนะครับ ไปที่เดิม เข้าโหมดตั้งค่าของ TalkBack นะครับ เราจะกลับไปที่เบราว์เซอร์เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ โอเค เลือก Help and Feedback อีกรอบหนึ่งนะครับ กดเล่น YouTube ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ออกจากโหมดคนพิการก็กดปุ่มกลาง 3 ครั้ง โอเคได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็กดรูปนาฬิกาแทนนะครับเนี่ยได้ละ เสร็จแล้วมันจะเด้งเข้าสู่เบราว์เซอร์ใหม่อีกรอบนึง ทีนี้พอเรามาที่เบราว์เซอร์นะครับ ตอนแรกเราเข้าไปที่ ตั้งค่าใน Setting ใช่ไหมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปโหลด แอปเพื่อจำลองการทำงานของระบบเครื่องนะครับ เข้าเว็บ FRP Tool เหมือนเดิม โอเค ทีนี้พอเข้ามาตรงนี้นะครับ เราจะทำการโหลดแอปอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะ โหลดแอปอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ แอปแรกมีชื่อว่า FRP VNROM นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะฮะ ทีนี้การโหลดเนี่ย เราจะต้องโหลดทางด้านขวาสุดนะครับ ถ้าเราไปกดด้านหน้าเนี่ย มันจะโหลดไม่ได้นะครับ มันจะมีลิงก์อยู่ขวาสุดใช่ไหม Backup Link อ่ะนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมหาแอปแป๊บหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ FRP Easy VE ROM นะครับ ในตัวนี้ โอเค พอมันกดขึ้นมานะครับ โผล่ขึ้นมาก็กดดาวน์โหลดเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถใส่เบราว์เซอร์ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ Android รุ่นอื่นนะ ไม่ใช่ว่าเปิดขึ้นมาแล้วใส่เลยนะครับ เราจะต้องไปปิดการตั้งค่าของแอปบางตัวด้วยใน Setting นะ ดังนั้นดูให้จบนะครับ ตอนนี้โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันไม่โชว์นะ กดเข้าไปที่ Bookmark นะครับ ไปเลือกดูดาวน์โหลดเนี่ยครับ จะเห็นว่าแอปโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้แอปเราโหลดได้แล้วนะครับ FRP VNROM ต่อมาแอปตัวที่ 2 ที่จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถจำลอง เข้าไปในตัวเครื่องได้นะครับ เหมือนเข้าไปใช้งานปกติเลย แต่เป็นแอปจำลองนะครับ เขาเรียกว่า Launcher เดี๋ยวสักครู่นะ กลับมาที่หน้าเว็บของ FRP Bypass อีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วให้เราโหลดแอปที่มีชื่อว่า Launcher APEX นะครับ หรือ Launcher Apex เนี่ยตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้แอปนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Launcher จะเป็นหน้าตานะครับ คล้ายๆ เหมือนกับว่ามันเป็นตัวครอบของระบบจัดการนะครับ คือเราโหลดมาแล้วเรากดเปิดเนี่ย เราจะสามารถเข้าไป เหมือนกับใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการจำลองเข้าไปนะ เป็นการเข้าใช้งานแบบชั่วคราวอะนะครับ โหลดมาเสร็จก็ทำการกดติดตั้งนะครับ เปิดไม่รู้จักแหล่งที่มานะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดติดตั้ง จะเห็นว่าตัวนี้ผมติดตั้งเลย แต่ตัวแรกยังไม่ได้ติดตั้งเห็นไหม นะครับ ดังนั้นต้องดูให้ชัดๆนะครับ เราจะติดตั้งตามนี้นะ พอเข้ามาปุ๊บจะเห็นว่าเหมือนกับ เราใช้งานเครื่องได้ปกติเลยเห็นไหมนะครับ แต่ที่จริงเป็นการจำลองเข้ามานะ ให้เรามาที่เกี่ยวกับ Software Information นะครับ เนี่ยตัวนี้ ก็คือมาที่ตั้งค่านะครับ เราจะไปทำการ ปิดการทำงานของระบบตรวจเช็คก่อนนะครับ เข้าที่Other Security เนี่ยครับ Setting เนี่ย เสร็จแล้วมาปิดการทำงานของตัวนี้นะครับ ปิดออกเลย ซึ่งตัวนี้ปกติมันจะเป็นแอปที่ช่วยในการค้นหามือถือใช่ไหม มันจะเป็นระบบของ Google นะครับ ปิดตัวนี้ลงไปก่อน พอปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะไปทำการปิดแอปอีกตัวหนึ่ง ปิดการทำงานของแอปนะครับ จะเห็นว่ามือถือ Android 7 เนี่ยยุ่งยากนะ เลือกโชว์แอปเกี่ยวกับระบบทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาหา เดี๋ยวสักครู่นะ ตัวนี้นะครับ Google Play Service เนี่ย ตัวเนี้ย ทำการปิดลงไปเลยนะครับForget Stop เลยนะครับ Disable มันลงไป นะครับ หลังจากปิดตรงนี้เสร็จนะครับ ลองดูตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็คือเราปิด Google Play Service ลงไปนะครับ น่าจะตัวเดียวแหละนะครับ ที่เราจะต้องปิดก็คือ Google Play Service นะครับ อีกตัวหนึ่งนะ Google Account Manager นะครับ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวปิดลงไปเลย หลังจาก 2 ตัวนี้เสร็จนะครับ ทีนี้ เราจะไปทำการติดตั้งแอปที่มีชื่อว่า FRP VN ROM นะ ที่เราโหลดมาตอนแรกเห็นไหมยังจำได้ไหม ตัวนี้ครับ กดติดตั้งเลยทีนี้ ซึ่งแอปเนี้ยมันจะช่วยให้เราสามารถใส่เมลตัวใหม่ได้นะครับ แต่ต้องไปปิดที่ผมมาทำก่อนนะ ไม่งั้นจะติดตั้งแอปและแอปนี้แล้วไปทำใส่เมลเลยไม่ได้นะครับ หลังจากเราติดตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดปิดออก นะครับ โอเค อ้าว มันเด้งออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวติดตั้งแอป Launcher แล้วเข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะเข้าไปใส่เมลในระบบอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันหลุดออกก็ลง APX Launcher ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเข้าใหม่ แต่ถ้ามันไม่เด้งออกก็ไปใส่เมลได้เลยนะ วิธีการใส่ก็กดที่ Google Play เลยนะครับทีนี้ เนี่ยกดที่ Google Play เสร็จแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราใส่อีเมลนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เมลเดิมที่เคยใส่แล้วนะครับ ใส่เมลไหนก็ได้ครับทีนี้ ตัวนี้เป็นเมลที่ผมใส่เพื่อ ใช้ในการปลดล็อกนะครับ ที่ทำคลิปให้ลูกค้าดูซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค หลังจากเราใส่เสร็จปุ๊บก็กดถัดไปครับ เนี่ย พอมันเข้าได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ได้แล้วนะ ไม่ต้องสนใจนะครับ เสร็จเรียบร้อยทำไงทีนี้ ให้เรากลับไปที่ตั้งค่านะครับ ไปเปิดการทำงานของตัวที่เราปิดลงนะ ถือว่ายุ่งยากมากนะครับสำหรับ Android 7 เนี่ยนะครับ ไปเปิดเกี่ยวกับ แอปที่ช่วยในการค้นหาของระบบ Google ก่อนนะครับ Lock Security ตัวเนี้ยนะครับ Lock Screen and Security นะครับ ไปเปิดการทำงานของตัวที่เราปิดลง ถ้าท่านไหนทำแล้วยุ่งยากส่งมาปลดได้ครับ เครื่องอาการนี้คิดที่ 350 บาทรวมส่งกลับให้นะ โอเค ก็สำหรับแอปที่ปิดไว้นะครับเนี่ยเราเลือก Show Disable เลยตัวที่ปิดไว้นะครับ เนี่ย Google Play Service นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ทำการ Restart เครื่องเลยทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะถามหาเมลไหม หลังจากที่เราทำแบบนี้ปกติมันจะแจ้งว่าตอนนี้ใส่อีเมลแล้วนะครับ หรือใส่บัญชี Account แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะไม่เหมือนลักษณะเหมือนกับ Android 8 นะ ถ้า Android 8 เนี่ยเราไปตั้งปักหมุดหน้าต่างปุ๊บ มันจะบอกว่าข้ามได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้จะไม่ข้ามนะครับ แต่มันจะบอกว่าใส่เมลแล้วนั่นเอง เพราะว่าเราใส่ไปแล้วใช่ไหม นะครับ เราใส่เมลแล้ว โอเค ตัดมาตอนที่มันบูตขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาตั้งค่าเครื่องครับทีนี้ หลังจากตั้งค่าเครื่องได้เสร็จนะครับ เราจะต้องไปทำการลบแอป FRP VN ROM ออกนะครับ ดังนั้นดูให้จบนะ ไม่งั้นถ้าแอปนั้นยังติดตั้งอยู่ระบบจะรวนนะครับ มันจะใช้เวลาตรวจเช็คพอสมควรนะครับ เราก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าได้แล้วจะขึ้นมาแบบนี้ Account เห็นไหม นะครับ Account Edit แสดงว่าได้แล้วนะ จากนั้นเราก็สามารถทำการเซตค่าเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาตรงนี้มันถามว่าจะให้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอไหม ถ้าเราไม่ตั้งก็เลือกตัวล่างสุดนะครับ no print นะครับ ตัวไหนข้ามได้ก็ข้ามไปก่อน กด skip นะครับ ข้าม พอดีคลิปนี้ผมทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เผื่อชาวต่างประเทศมาดูจะได้ดูง่ายนะครับ โอเค ก็ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปนะครับ ตัวไหนไม่เอาเราติ๊กออกนะครับ พวกแอปพลิเคชันเนี่ย ตัวนี้ลูกค้าก็ส่งมาซ่อมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเพื่อนสมาชิกใน YouTube นะครับ แล้วก็ทักเฟซมาก็ส่งมานะครับ เครื่องนี้ส่งกลับให้รวมปลดเนี่ยคิดที่ 350 บาทนะครับ ก็ถือว่ายุ่งยากนิดนึงนะสำหรับ Android 7 เนี่ยนะครับAndroid 7 ถือว่าปลดยากสุดละนะครับ แต่รุ่นใหม่ออกมานี่ ติดตั้งแอปไม่ได้ด้วยนะครับ รุ่นใหม่ออกมานี่เปิดปักหมุดหน้าต่างไม่ได้ ลงแอปไม่ได้นะครับ ต้องเข้าไป ตั้งรหัสอยู่ในระบบของ Samsung Account อีก โอ้ยุ่งยากอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ง่ายกว่าของ Android 7 อยู่นะครับ เนี่ยหลังจากเราเข้ามาจะเห็นว่ามันระบบมันรวนเห็นไหม ถ้ามันรวนแบบนี้เราต้องไปทำการ ลบแอป FRP VN ROM ออกนะครับ ไม่งั้นระบบจะรวนเห็นไหม ด้านบนบริเวณตัวแจ้งเตือนเนี่ยมันจะเด้งตลอดเลย ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่แอปพลิเคชันเนี่ยต้องไปลบตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าแอปนี้มันเป็นแอปที่ช่วยในการค้นหานั่นเอง ตอนเราลงเนี่ยมันเป็นแอปที่ช่วยให้เราสามารถใส่เมลได้ นะครับ กดเข้าไปก็ uninstall นะครับ หรือถอนการติดตั้งออก หลังจากถอนติดตั้งเสร็จนะครับ ตัว APX Launcher ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ ตัวที่เราจำลองเข้าไปใช้งาน เนี่ยสองตัวนี้ที่เราลงนะครับ ตอนนี้มือถือเราก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยให้ดูด้วยนะครับ เข้าไปที่ language นะครับ เลือกเป็นไทย นะครับเผื่อท่านไหนทำตามคลิปแล้วนะครับ มาเสร็จเรียบร้อยอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทย นะครับ ก็ทำตามนี้เลย โอเค คลิปนี้เกือบ 30 นาทีนะครับ ดังนั้นก็ขอบคุณท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ พยายามหาความรู้ดีๆมาฝากเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนที่ผมแก้ปัญหาให้คนอื่นก็จะทำคลิปมาให้ดูด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางเนาะ บางทีเราไปร้านเนี่ยเขาไม่ได้เอา300นะ บางทีอาจจะ500เป็นพันก็มีแล้วแต่ร้านด้วยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับ โอเค หรือบางเครื่องนี่ปลดมือไม่ได้จำเป็นต้องใช้โปรแกรมช่วยก็มีนะครับ อันนั้นก็จำเป็นนะ เพราะว่าเครื่องมือที่ซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ เช่นโปรแกรม ที่ช่วยปลดนะครับ มือถือซะส่วนใหญ่จะเป็น MRT เนี่ยตัวหนึ่งนะครับ ก็ 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 นะครับ หรือโปรแกรมบางตัวนี่เป็นหมื่นก็มีนะ ที่ช่างเขาซื้อมานะครับ ดังนั้นบอกว่าช่างเอาแพงมันก็ไม่ใช่ นะครับ เพราะว่ากว่าที่เขาจะทำแล้วได้ทุนคืนนี่ก็ ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ โปรแกรมบางตัวก็ต้องซื้อมานะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปโหลดเอาในเน็ตก็ไม่ได้นะ ไม่งั้นใครก็ปลดได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองทดสอบเปิดปิดดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ปกติไหม นะครับ หลังจากเรารีเซ็ตแล้วนะครับ มือถือต้องใช้งานได้ปกตินะ มันจะไม่ติดรหัสละนะครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง โอเค เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติละ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ